แต่ความรักประเทศชาติบ้านเมือง เทิดทูนสถาบันนี้เราเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรลงมา เราไม่แคร์ใครด้วย ไม่พอใจคิดจะฆ่าจะแกล้งเราแล้วก็นั่งอยู่นี่ ถ้าเราไม่พูดใครจะพูดล่ะ มันก็จะอยู่งี้ต่อไปต่อไปต่อไป เราทนไม่ได้ที่จะเห็นคนเพียงกลุ่มเล็กๆทำลายสถาบัน เหมือนกับทำลายประเทศชาติ เหมือนกับทำลายศาสนาด้วย เหมือนกับทำลายสถาบันด้วย ผู้นำก็เท่านั้น น่าจะสำเนียกดูตัวเองบ้าง การเป็นผู้นำที่ดีย่อมที่จะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลก้าวไกล และเป็นผู้นำทำไมอ่ะ ผู้นำคือจะทำยังไงบ้านเมืองจึงจะเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสะอาดสะอ้านสมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นแหละวิชาของผู้นำ สละเป็นสละตายยอม สละทุกสิ่งอย่างเพื่อส่วนรวมเหมือนพระเจ้าตากสินมหาราช เห็นไหม เพื่อส่วนรวมเท่านั้นไม่ได้ส่วนเพื่อพระองค์ ทุกจุดที่พระเจ้าตากสินมหาราช ไปนั้น สะอาดสะอ้านเจริญรุ่งเรืองมั่นคงจนถึงปัจจุบัน มันก็เหมือนจันทบุรีนั่นที่เราไปนั่น เดินเข้าไปนี่ขนลุกขนชัน อย่าลืมนะว่า ผู้ที่รักประเทศชาติบ้านเมืองระดับไหนเพื่อความสามัคคี ไม่อยากเห็นประเทศชาติบ้านเมืองแตกเป็นก๊กเป็นเหล่า ขอกันดีๆไม่เอา กูใหญ่กูเลิศกูประเสริฐ แต่ละเมืองแต่ละเมืองในสมัยนั้น ผลสุดท้ายพระเจ้าตากสินมหาราชก็ต้องเข้าไปตีเมืองนั้นเมืองนี้เพื่อรวมเป็นเมืองเดียวคือประเทศชาติไทย ถ้าไม่มีพระเจ้าตากสินจะเป็นยังไงเอ้ากรุงศรีอยุธยาแตกล่ะแตกเป็นกี่บ้านกี่ประเทศล่ะ ประเทศพิษณุโลกประเทศจันทบุรีประเทศอะไรบ้างประเทศเต็มอยู่นั่น กี่ประเทศล่ะ พระองค์ทำไว้เพื่อใคร เอาเลือดทาแผ่นดินเพื่อใคร เราเดินเข้าไปเมืองจันทบุรีปีนั้นที่ไปกับลูกนั้นขนลุกขนชันไม่ขนลุกขนชันได้ยังไงทุบหม้อข้าวหม้อแกงเพื่อตีเมืองจันทบุรี พระด้วยนะเป็นคนทำ พระมาหลอกพระเจ้าตากสินมหาราช ให้เข้าไปในเมือง แต่พระเจ้าตากสินมหาราช ท่านเป็นชาวพุทธนะท่านก็ไม่กล้าที่จะทำลายพระกลุ่มนั้น ลองคิดดูดิบ้าไหมพระเรานั่น หลวงพระเจ้าตากสินมหาราช เข้าสู่เมืองจันทบุรีเพื่อฆ่าพระองค์ แต่คนดีย่อมมีอยู่คนดีพระคุ้มครองเทวดาคุ้มครอง ยังมีคนดีที่หลงเหลือในจันทบุรี มากระซิบกระซาบให้พระเจ้าตากสินทราบ จึงเกิดมหาเหตุใหญ่ในการทุบหม้อข้าวหม้อแกงเพื่อยึดเมืองจันทร์ เก่งไหมล่ะอาถรรพ์ไหมล่ะ พระองค์ไม่ได้ทำเพื่อพระองค์นี่ ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนาไม่ต้องการให้แตกแยกสามัคคีกัน แต่ว่านี่สบายแล้ว อยู่สบายอยากทำอะไรก็ทำ แต่การกระทำนั้น มันเป็นการกระทำเพื่อส่วนตัว ไม่ได้กระทำเพื่อส่วนรวมไม่เหมือนพระองค์ในหลวงรอเก้า แม้นเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว คุณงามความดีของพระองค์ยังตราตรึงในใจของพระสงฆ์นิกรของพระองค์จนถึงปัจจุบัน ยกเว้นพวกเปรตพวกผีพวกมหาโจรเท่านั้นที่ปล้นประเทศชาติบ้านเมืองปล้นศาสนาปล้นสถาบัน มหาโจรใหญ่พวกนั้น ปล้นประเทศชาติด้วยปล้นศาสนาด้วยปล้นสถาบันด้วยพระพุทธเจ้าตรัสถึงมหาโจร พวกเราจะเป็นมหาโจรเหรอ หรือว่าจะทำลายมหาโจรอ้าวพิจารณาเอา เห็นหอ